สวัสดีค่ะ นี่คือ ป้าหน่อยนะคะ สวนป้าหน่อย วันนี้ป้าหน่อยจะพามาชมสวนค่ะ นี่ป้าหน่อยปลูกเงาะไว้นี่ค่ะ นี่เงาะค่ะ เงาะในสวน แล้วก็เก็บกินทุกวันเหมือนกันกว่ามันจะสุกมันสุกไปเรื่อยๆ ก็เก็บกินทุกวัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เงาะในสวน สวนเรามี เล็กหน่อย แต่ว่าปลูกทุกอย่าง ปลูกอย่างละต้นอย่างละต้น ทุกต้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นเงาะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นเงาะ เพื่อนก็ถามว่าต้นใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวจะให้ดูลำต้นนะคะ เนี่ยต้นไม่ใหญ่หรอกต้นขนาดนี้แหละ เนี่ยขนาดนี้แหละ ต้นไม่ใหญ่หรอกมันมีลูกให้เรากิน ต้นไม่ใหญ่ แล้วก็เราก็จะมาดูส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานเนี่ยก็ลูกดกมาก นี่ค่ะ ส้มเขียวหวาน อันนี้ส้มเขียวหวานค่ะนี่ส้มเขียวหวานค่ะ ส้มเขียวหวานวันนี้ป้าหน่อยพาชมสวนนะคะ ส้มเขียวหวาน ปลูกทุกวันเนี่ยต้นหมากต้นอะไรก็มีทุกอย่างในสวนป้าหน่อย สวนป้าหน่อยปลูกทุกอย่างค่ะ นี่ อันนี้ลองกองค่ะ ลูกเนี่ยลูกลองกอง ลองกองก็ออกลูกดกเหมือนกัน แต่ว่าต้นใหญ่ขนาดไหนก็ไม่ใหญ่เนี่ยถึงดินขนาดนี้ นี่อยู่ที่ดินค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกดกเหมือนกัน ลูกดก อันนี้ต้นเงาะอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้คือต้นใหญ่ประมาณ ต้นหลายปีแล้วค่ะ อันนี้คือต้นทุเรียน ทุเรียนค่ะ ปลูกอย่างละต้นอย่างละต้นมะยงชิดมะพร้าวอะไรมีทุกอย่าง สวนมันมีแค่นิดเดียวแต่เราก็ปลูกทุกอย่าง นี่มังคุดนะมันสุกไม่ทันหรอก เก็บกินกันหมด เก็บกินกันทุกวัน สุกไม่ทันค่ะ เนี่ย นี่มังคุดค่ะ อันนี้มังคุดค่ะ นี่มังคุด นี่ต้นอโวคาโด อะโวคาโด แล้วก็มะยงชิด ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ เนี่ย ดูสิเนี่ย ต้นลองกอง ลองกอง อันนี้ก็ต้นส้มเขียวหวานค่ะ อันนี้ก็ส้มเขียวหวาน มาข้างนอกนี้ก็จะมี ต้นไม้ดอกไม้ที่กำลังนี่มันเพิ่งเริ่มอันนี้เพิ่งเอามาปลูกใหม่ นั่น นี่ค่ะ อันนี้บอนใบดำ บอนใบดำเนี่ย พอมันปลูกมันชอบแดด เจอแดดแล้วใบมันจะดำค่ะ กระถางก็ลูกชายก็ทำกระถางไว้ นี่ค่ะ วันนี้ก็ขอพาชมสวนแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ติดตามดูสุรีพรค่ะ ติดตามดูป้าหน่อยนะคะ เพจป้าหน่อยเพจป้าหน่อย ดูป้าหน่อยทาง YouTube ค่ะ งั้นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ